สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง sutinan แบ่งปันความรู้นะครับมีวันนี้มีข้อมูลดีๆนะครับมาบอกนะครับทุกคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกันมาแล้วนะครับว่าอาการสงสัยเนี่ยวัณโรคเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้มาฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนนะครับอาการสงสัยวัณโรคก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นหากใครนะครับที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่ามีอาการดังต่อไปนี้นะครับก็ให้ไปตรวจต่อนะครับที่โรงพยาบาลนะครับมาดูกันเลยนะครับว่าอาการสำคัญของวัณโรคปอดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ1คือไอเรื้อรังนะครับเน้นนะครับเรื้อรังเนี่ยนานเกิน2สัปดาห์นะครับ หากมีอาการพวกนี้นะครับให้ติ้งแวบเลยว่าเอ๊ะไอโดยที่ไม่ทราบสาเหตุไออยู่นั่นแหละไอจนแบบเหนื่อยไอจนแบบคำพูดก็คือปอดโยกไอจนเหนื่อยมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเนาะหรือว่าไอเป็นเลือดนะครับ1เดือนที่ผ่านมาอาการไออาการจามออกมาเนี่ยมีเลือดปนออกมานะครับ แยกออกจากการที่มีทอนซิลอักเสบหรือว่าเจ็บคอและเป็นหนองแล้วก็มีเลือดนะครับอันนี้อยู่ๆก็ไอแล้วก็มีเลือดออกมาอันนี้ก็สงสัยวัณโรคนะรวมถึงไอน้อยกว่า2สัปดาห์แต่เป็นไอในกรณีที่มีโรคร่วมเช่นเป็นผู้ป่วยติดเชื้อ HIV หรือเป็นผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับหรือว่ากินยากดภูมินะครับอันนี้ก็ถ้า มีโรคประจำตัวนะครับแล้วมีอาการไอพวกนี้ก็ให้สงสัยวัณโรคนะครับรวมถึงน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุใน1เดือนนะครับจากปกติเนี่ย1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีน้ำหนักที่คงที่นะครับอยู่ๆก็ลดฮวบลงไปเลยอันนี้นะครับก็ให้สงสัยวัณโรคนะต่อมานะครับมีไข้ทุกวันนาน1สัปดาห์ใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีไข้ทุกวันเลยนะครับแล้วก็อาการไข้พวกนี้จะเป็นไข้ต่ำๆนะครับเกิดขึ้นในตอนช่วงเวลาเย็นนะครับหรือตอนกลางคืนเนี่ยมีเหงื่อออกอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็ให้สงสัยวัณโรคนะนี่เหงื่อออกมากผิดปกติตอนกลางคืนนะครับจนหมอนและเสื้อเปียกใน1เดือนที่ผ่านมาเหงื่อออกมากผิดปกติทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละไม่ใช่ว่านอนร้อนแล้วเหงื่อออกนะครับแต่เหงื่อออกในที่นี้คืออาการของโรคนะครับ แล้วก็ ถ้าเข้าข่ายพวกนี้นะครับเน้นให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับถ้าใครมีอาการดังต่อไปนี้ที่เล่ามาข้างต้นนะครับให้เก็บเสมหะตัวเองแล้วก็ให้มองย้อนกลับไปอีกทีนึงนะครับว่าในบริเวณที่เราอยู่หรือเราเนี่ยมีความเสี่ยงในฐานะที่เราเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านกับผู้ป่วยวัณโรคไหมหากเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านกับผู้ป่วยวัณโรคให้เราติ้งแวบขึ้นมาเลยครับว่าเราอาจจะมีเชื้ออยู่ในร่างกายนะครับก็ให้ไปตรวจต่อนะครับเพื่อที่จะทำการรักษาแต่ในกรณีที่เราไม่ได้มีความเสี่ยงนะครับไม่ได้เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านก็ให้คัดกรองตัวเองและรีบไปตรวจนะครับ หวังว่าข้อมูลที่ให้ไปนะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะฉันติดเชื้อฉันเนี่ยป่วยเป็นวัณโรคไหมหรือฉันเนี่ยมีโอกาสได้รับเชื้อวัณโรคไหมนะครับก็ถ้าพี่นะครับมีการที่เราเดินทางไปในพื้นที่ที่มีคนแออัดนะครับอากาศถ่ายเทไม่ดีนะครับหรือสาวกที่เที่ยวกลางคืนนะครับก็ถ้าเดินทางไปอยู่ในจุดบริเวณที่เสี่ยงอย่างเงี้ยครับก็ให้ประเมินตัวเองดังข้างต้นนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ